ดิฉันพันเอกหญิงวันธนาปิยพิสุทธิ์นักศึกษาหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 66 ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในการนำเสนอแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เป็นไปตามนโยบายด้านการศึกษาของวิทยาลัยการทัพบก และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนระดับที่ 2 และแผนระดับที่ 3 ที่เกี่ยวข้อง โดยได้ทำการวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมภายนอก รวมถึงสภาวะแวดล้อมภายในกองทัพบก นำมาสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วัตถุประสงค์มูลฐาน และการจัดทำแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 โดยได้กำหนดประเด็นสำคัญของแผนปฏิบัติการกองทัพบกจำนวน 6 ประเด็น 20 แนวทางการพัฒนา และ 4 โครงการสำคัญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 โดยแบ่งเป็น 2 ห่วงด้วยกันนะคะ ในห่วงแรกจะเป็นการนำเสนอแผนปฏิบัติการกองทัพบกในภาพรวมด้วยมัลติมีเดีย และห่วงที่ 2 จะเป็นการนำเสนอโครงการสำคัญ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของแผนปฏิบัติการตามลำดับดังนี้ 1. โครงการพัฒนาแนวทางการใช้กำลังตามแผนป้องกันชายแดน และแผนเผชิญเหตุของกองทัพบก โดยพันเอกณัฐชัย ปาโมก 2. โครงการพัฒนาระบบการสงครามของกองทัพบก โดยใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง โดยพันเอกต่อพงศ์สุวรรณรักษ์ 3. โครงการพัฒนาการแพทย์ดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพต่อความมั่นคงของประเทศ โดยพันเอกยุทธพงศ์อิ่มสุวรรณ และ 4. โครงการศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน โดยพันเอกนิมิตรวีรพงศ์ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
แผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 จัดทำขึ้นตามนโยบายด้านการศึกษาของวิทยาลัยการทัพบก ซึ่งสอดคล้องกับการจัดทำยุทธศาสตร์และแผนทางทหารดังนี้ แผนระดับที่ 1 ได้แก่ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ที่เน้นประเทศมั่นคง ประชาชนมีความสุข ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ที่เน้นการยกระดับศักยภาพของประเทศ แผนระดับที่ 2 ได้แก่ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งประเด็นความมั่นคง และประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ของทหาร แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 ถึง 2565 รวมทั้งคำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวข้อง แผนระดับที่ 3 ได้แก่ แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศ ด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหม แผนปฏิบัติการด้านการปกป้องอธิปไตย และผลประโยชน์ของชาติในภาพรวมของกองบัญชาการกองทัพไทย รวมถึงอำนาจหน้าที่ของกองทัพบก ตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พุทธศักราช 2551 มาตรา 19 ที่กำหนดให้กองทัพบก มีหน้าที่เตรียมกำลังกองทัพบก การป้องกันราชอาณาจักร และการใช้กำลังตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม มีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ สภาวะแวดล้อมความมั่นคงระดับโลก การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อมิติทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ และระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยมีแนวโน้มว่าหลายประเทศจะให้ความสำคัญกับกิจการภายในประเทศมากขึ้น จากแนวคิดชาตินิยม ท่ามกลางความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาขององค์กรระหว่างประเทศ ทำให้ประเทศมหาอำนาจมีนโยบายการบริจาควัคซีนให้ประเทศพันธมิตร เพื่อสร้างอิทธิพลทั้งทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สภาวะแวดล้อมความมั่นคงระดับภูมิภาค มุ่งเน้นการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ระหว่างอาเซียนกับประเทศมหาอำนาจมากขึ้น เพื่อให้รับมือความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 รวมทั้งสร้างความสมดุลในภูมิภาค ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับภาคีภายนอก การวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมของกองทัพบก สรุปประเด็นได้ดังนี้ ด้านจุดแข็งได้แก่ บุคลากรมีความชำนาญงานในหน้าที่ โครงสร้างของหน่วยมีระบบสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน และกำลังพลมีความภาคภูมิใจในองค์กร ด้านจุดอ่อนได้แก่ นโยบายไม่ต่อเนื่อง มีระบบอุปถัมภ์และปริมาณงานไม่สมดุลกับปริมาณคน ด้านโอกาสได้แก่ ความร่วมมือทางทหารกับประเทศในภูมิภาค ส่งผลให้เกิดการแก้ปัญหาด้านความมั่นคง การช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ทำให้กองทัพได้รับการยอมรับจากประชาชน และรัฐบาลได้รับความไว้วางใจ ด้านความท้าทายได้แก่ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ความไม่แน่นอนทางการเมือง ความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดน และผลประโยชน์ตามแนวชายแดน จากการประเมินสภาพแวดล้อมข้างต้น นำมาสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์มูลฐานของกองทัพบก ดังนี้ วิสัยทัศน์กองทัพบก เป็นกองทัพบกที่มีศักยภาพ ทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาค พันธกิจ การเตรียมกำลังได้แก่ ด้านโครงสร้างกำลัง ความพร้อมรบ ความต่อเนื่องในการรบ ความทันสมัย การใช้กำลังได้แก่ การป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน การปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงคราม การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับมิตรประเทศ วัตถุประสงค์มูลฐาน เพื่อพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้มีความปลอดภัยสูงสุด และได้รับการเทิดทูนอย่างสมพระเกียรติ เพื่อเตรียมกำลังกองทัพบกให้มีความพร้อมในการเผชิญกับภัยคุกคามทางทหาร เพื่อรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจากสาธารณภัยต่างๆ เพื่อดำรงเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศในประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความไว้ใจและความเชื่อมั่นจากประชาชน โดยกำหนดประเด็นการพัฒนาของแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 เป็น 6 ประเด็น 20 แนวทางการพัฒนา ดังนี้ ประเด็นการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ 3 แนวทางพัฒนาได้แก่ การพิทักษ์สถาบันหลักของชาติ การเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ การปกป้องสถาบันหลักของชาติ ประเด็นการเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพ เพื่อการป้องกันประเทศ 4 แนวทางการพัฒนาได้แก่ การปรับปรุงโครงสร้างกองทัพบก การเสริมสร้างความพร้อมรบ การเสริมสร้างความต่อเนื่องในการรบ การเสริมสร้างระบบป้องกันชายแดน ประเด็นการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจการรักษาความมั่นคงภายใน 5 แนวทางการพัฒนาได้แก่ สนับสนุนการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สนับสนุนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ สนับสนุนการป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคงภายใน และความสงบเรียบร้อยของประเทศ สนับสนุนการดำเนินการด้านการข่าว และป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ สนับสนุนการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมายที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ ประเด็นการสนับสนุนการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชน 2 แนวทางการพัฒนาได้แก่ การสนับสนุนการพัฒนาประเทศ การช่วยเหลือประชาชน ประเด็นการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหารกับต่างประเทศ 3 แนวทางการพัฒนาได้แก่ เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความร่วมมือทางทหารกับประชาคมระหว่างประเทศ ส่งเสริมการมีบทบาทนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมการบริหารจัดการชายแดน และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจข้ามแดน ประเด็นการพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรในการป้องกันประเทศ 3 แนวทางการพัฒนาได้แก่ พัฒนาการบริหารจัดการด้านการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก พัฒนาการบริหารจัดการด้านกำลังพล พัฒนาการบริหารจัดการด้านยุทโธปกรณ์และงบประมาณ ทั้งนี้ จากประเด็นและแนวทางการพัฒนาดังกล่าว ได้กำหนดโครงการสำคัญเร่งด่วนในการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาของแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 จำนวน 4 โครงการ ดังนี้ โครงการพัฒนาแนวทางการใช้กำลังตามแผนป้องกันชายแดน และแผนเผชิญเหตุของกองทัพบก ภัยคุกคามในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ประเทศยังมีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจน ซึ่งส่งผลกระทบและท้าทายต่อความมั่นคงอย่างยิ่ง กองทัพบกจึงต้องพัฒนาแนวทางการใช้กำลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้กำลังตามแผนป้องกันชายแดน และการใช้กำลังตามแผนเผชิญเหตุ ซึ่งกองทัพบกต้องควบคุมและอำนวยการยุทธเพื่อจัดการกับภัยคุกคามได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ สามารถปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติได้ โครงการพัฒนาระบบการสงครามของกองทัพบกโดยใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ในปัจจุบัน การปฏิบัติการร่วมทางทหารเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงมิได้ การพัฒนาปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนข่าวสารสนามรบจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ปัจจุบันกองทัพบกได้สร้างเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการแล้ว แต่ยังขาดซอฟต์แวร์ที่มีความจำเป็นในการใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง รวมทั้งกำลังพลต้องมีความพร้อม มีความรู้และมีความเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี โครงการพัฒนาการแพทย์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพต่อความมั่นคงของประเทศ จากสถานการณ์การระบาดของโรคอุบัติใหม่ทำให้การใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ความปกติรูปแบบใหม่ ดังนั้นการเตรียมกำลังและการใช้กำลังด้านการแพทย์ให้มีความพร้อมจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย เพื่อให้เกิดบริการทางการแพทย์ในรูปแบบใหม่เช่นกัน โดยการปรับระบบการรักษาให้เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำไปสู่ระบบการแพทย์ทางไกลที่สมบูรณ์แบบ สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ทุกที่ทุกเวลา รวมทั้งนำระบบปัญญาประดิษฐ์มาใช้สนับสนุนการตัดสินใจทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โครงการศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน ภายหลังการก่อตั้งประชาคมอาเซียน กองทัพบกก้าวเข้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงกับกองทัพของประเทศสมาชิก สามารถตอบสนองภัยคุกคามร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการจัดตั้งศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน จะทำให้เกิดความร่วมมือและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม เพื่อให้เกิดสันติภาพในภูมิภาค อันจะนำไปสู่การขยายผลความร่วมมือในด้านอื่นๆต่อไป ลำดับต่อไปเป็นการนำเสนอโครงการสำคัญ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 ขอเชิญรับชมค่ะ
โครงการพัฒนาแนวทางการใช้กำลังตามแผนป้องกันชายแดนและแผนเผชิญเหตุของกองทัพบก การปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ กองทัพบกมีแผนการใช้กำลังเป็น 3 ระดับได้แก่ การใช้กำลังตามแผนป้องกันชายแดน การใช้กำลังตามแผนเผชิญเหตุ และการใช้กำลังตามแผนป้องกันประเทศ ซึ่งกองทัพบกจะเข้าควบคุมและอำนวยการยุทธต่อกำลังป้องกันชายแดน และกำลังตามแผนเผชิญเหตุ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ สามารถเคลื่อนย้ายกำลังไปยังพื้นที่การรบแตกหักได้ทันเวลา และยุติสถานการณ์ได้โดยเร็วที่สุด จากแนวทางการใช้กำลังดังกล่าว กำลังป้องกันชายแดนจะเป็นหน่วยแรกในการเข้าคลี่คลายสถานการณ์ โดยมีกองร้อยเคลื่อนที่เร็วเป็นกองหนุน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากขนาดกำลังเป็นหน่วยระดับกองร้อย จึงมีอำนาจกำลังรบจำกัดในการเอาชนะภัยคุกคาม ทั้งนี้หากสถานการณ์เกินขีดความสามารถของกำลังป้องกันชายแดน กองทัพบกจะใช้กำลังกรมพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาค กรมเฉพาะกิจของกองทัพภาค และกองหนุนของกองทัพบก เข้าแก้ไขสถานการณ์ตามระดับความรุนแรงของภัยคุกคาม แต่เนื่องจากกรมพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาค ต้องประกอบกำลังจากพื้นที่กองทัพภาคอื่นๆ ทำให้ขาดเอกภาพในการปฏิบัติ และเกิดความเสี่ยงในการเคลื่อนย้ายกำลังไปยังพื้นที่การรบไม่ทันต่อสถานการณ์ จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาแนวทางการใช้กำลังในการป้องกันประเทศ ให้เกิดความประสานสอดคล้อง มีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรม โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ ขั้นปกติ กองกำลังป้องกันชายแดนแต่ละกองกำลังจัดกำลัง Ready Reaction Force หรือกองพันเฉพาะกิจพร้อมตอบโต้ เป็นกองหนุนที่สมบูรณ์ในตัวเอง โดยพร้อมเข้าปฏิบัติการรบภายใน 3 ชั่วโมง ซึ่งกำลังส่วนนี้ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดน ใช้เข้าคลี่คลายสถานการณ์วิกฤตในพื้นที่รับผิดชอบได้โดยทันที ขั้นตอบโต้ แต่ละกองทัพภาคจัดกำลังกรมเฉพาะกิจพร้อมรบของกองทัพภาค ในลักษณะกำลังรบผสมเหล่า โดยพร้อมเข้าปฏิบัติการรบภายใน 48 ชั่วโมง สำหรับแก้ไขสถานการณ์ที่เกินขีดความสามารถของกำลังป้องกันชายแดน นอกจากนี้ กองทัพบกจัดกรมเฉพาะกิจเป็นกองหนุน สามารถเข้าปฏิบัติการรบภายใน 72 ชั่วโมง ในสถานการณ์ที่กองทัพภาคต้องการอำนาจกำลังรบเพิ่มเติมในการเอาชนะภัยคุกคาม ดังนี้ กรมทหารม้าเฉพาะกิจสำหรับเข้าปฏิบัติการรบในภูมิประเทศโล่งแจ้ง กรมทหารราบยานเกราะล้อยางเฉพาะกิจสำหรับเข้าปฏิบัติการรบในภูมิประเทศที่มีข่ายเส้นทางหรือในเมือง และกรมทหารราบเบาเฉพาะกิจสำหรับเข้าปฏิบัติการรบในภูมิประเทศที่เป็นป่าหรือภูเขา ซึ่งแนวทางการใช้กำลังดังกล่าว จะทำให้กองทัพบกสามารถใช้กำลังในการป้องกันและรักษาอธิปไตยของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่จะทำให้การใช้กำลังของกองทัพบกเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นั่นคือ การใช้ระบบเครือข่ายเป็นศูนย์กลางในการควบคุมบังคับบัญชาการรบ
โครงการพัฒนาระบบการสงครามของกองทัพบกโดยใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ปัจจุบันการปฏิบัติการทางทหารเป็นเรื่องที่ไม่มีความชัดเจนแน่นอน และไม่สามารถคาดการณ์ได้ จึงจำเป็นต้องมีการปฏิบัติการร่วมที่ดี หรือมีการประสานการปฏิบัติติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันตลอดเวลา ซึ่งแนวโน้มของสถานการณ์และภัยคุกคามในอนาคตจะมีความสลับซับซ้อน มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายด้านและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยในการพัฒนาการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางในปัจจุบัน กองทัพบกได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายครอบคลุมทั้งในส่วนของกองทัพบก กองทัพภาค กองกำลังป้องกันชายแดนทั้ง 7 กองกำลัง หน่วยระดับกองพลเป็นต้นเรียบร้อยแล้ว แต่หัวใจหลักของการสร้าง Network Centric Operation ที่สมบูรณ์ เพื่อรองรับ Network Centric Warfare หรือสิ่งที่จำเป็นในการเพิ่มประสิทธิภาพ และความสมบูรณ์ให้กับโครงข่ายที่มี ก็คือซอฟต์แวร์ที่มีความจำเป็นใน Network Centric Warfare อีกทั้งบุคลากรในกองทัพจะต้องมีความพร้อมด้วย ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้กองทัพบกยังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควร จึงมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ 1 คือการให้ความรู้เกี่ยวกับ Network Centric Operation Network Centric Warfare แก่กำลังพลในทุกระดับ ให้มีความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ โดยควรบรรจุเนื้อหาและแนวคิดของ Network Centric Operation ไว้ในหลักสูตรตามแนวทางรับราชการในทุกระดับชั้น อีกทั้งควรมีการฝึกปัญหาที่บังคับการประจำปีระหว่างเหล่าทัพ เพื่อฝึกการประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูลในรูปแบบดิจิทัล ฝึกการเชื่อมต่อระบบสื่อสารข้อมูล ให้สามารถใช้งานร่วมกันได้ระหว่างเหล่าทัพ โดยบูรณาการเข้ากับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน 2 คือการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ที่มีความจำเป็นใน Network Centric Warfare ได้แก่ Cyber Security เป็นกลุ่มของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่จะเกิดขึ้นกับเครือข่ายสื่อสารข้อมูลของกองทัพ C4ISR เป็นกลุ่มของซอฟต์แวร์บริหารจัดการการสงคราม ให้เราสามารถใช้ทรัพยากรทั้งมวลให้คุ้มค่ามากที่สุด Common Operational Picture เป็นกลุ่มของซอฟต์แวร์ที่ใช้แสดงผลแผนที่สถานการณ์อัตโนมัติแบบดิจิตอล Blue Force Tracking เป็นระบบที่ใช้แสดงผลตำแหน่ง ข้อมูลสำคัญทางทหาร และข้อมูลประกอบที่สำคัญ ส่งต่อเข้าระบบสื่อสารของกองทัพ เพื่อไปแสดงผลในขอบต่อไป Message Text Format เป็นการสร้างมาตรฐานในการแลกเปลี่ยนข้อมูลการรบร่วม ในยุคแห่งข้อมูลข่าวสาร หากเราสามารถใช้ระบบการสงคราม โดยใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ที่มีประสิทธิภาพและมีความสอดคล้อง ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการตกลงใจของผู้บังคับบัญชา เพื่อให้การปฏิบัติการต่างๆบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ จากการที่ฝ่ายเราเกิดความได้เปรียบในการทำสงคราม อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการพัฒนาแนวทางการใช้กำลัง และการควบคุมบังคับบัญชาที่มีประสิทธิภาพแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งในการเตรียมกำลังให้มีความพร้อม นั่นก็คือการอนุรักษ์กำลังรบ โดยการแพทย์ที่มีความทันสมัย มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพ
การพัฒนาการแพทย์ดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพต่อความมั่นคงของประเทศ ในสถานการณ์โรคระบาดโคโรนาไวรัส 2019 สถานพยาบาลมีความแออัดคับคั่งของการให้บริการทางการแพทย์ การแพทย์ทางไกล และการแพทย์ดิจิทัล จึงมีความจำเป็นในการเข้ามาช่วยในสภาวะดังกล่าว การแพทย์ต้องพร้อมทั้งด้านการเตรียมกำลังและการใช้กำลัง ระบบบันทึกข้อมูลสุขภาพและสมรรถภาพร่างกายจำเป็นต้องมีควบคู่กับระบบการแพทย์ทางไกลหรือ telemedicine กำลังพลจำเป็นต้องมีระบบข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล ที่สามารถบริหารจัดการข้อมูลสุขภาพตนและสามารถดูแลตนเองได้ เมื่อมีการใช้บริการทางการแพทย์ ก็จะบันทึกข้อมูลสุขภาพที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อกำลังพลกำลังปฏิบัติภารกิจทางทหาร การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ติดตามตัวทางการแพทย์ทำให้ข้อมูลสุขภาพส่งต่อไปยังบุคลากรทางการแพทย์ได้โดยตรง และเมื่อรวมกับเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสุขภาพในรูปแบบใหม่ ระบบปัญญาประดิษฐ์จะทำให้สนับสนุนบริการทางการแพทย์ การตรวจวินิจฉัยพยากรณ์โรคและทำให้การตัดสินใจทางการแพทย์ได้ดียิ่งขึ้น ระบบการดูแลสุขภาพและให้บริการการแพทย์ทางไกล Telehealth and Telemedicine ในสภาวะที่อยู่ห่างไกลกันก็ยังคงสามารถที่จะดูแลสุขภาพด้วยกันได้ จากภาพเป็นวิดีโอตัวอย่างการให้บริการการแพทย์ทางไกลที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ที่ผู้ป่วยสามารถปรึกษาแพทย์ได้ทุกที่ทุกเวลาได้อย่างสะดวก ดังนั้นไม่ว่ากำลังพลจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ใดก็ตาม สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ โดยใช้เทคโนโลยีสุขภาพเข้าช่วย ซึ่งสามารถทำได้ในหลายรูปแบบ เช่นคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนในรูปแบบแพลตฟอร์มสุขภาพ โดยมีแอปพลิเคชันเป็นส่วนเชื่อมโยง และช่วยลดความแออัดในสถานพยาบาลได้เป็นอย่างดี ผู้บริหารสายแพทย์ต้องวิเคราะห์และพัฒนาระบบอย่างสม่ำเสมอทั้งด้านบริหารจัดการและในการรักษาพยาบาล เรื่องของคนซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในการพัฒนา การผลิตและพัฒนาคนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสุขภาพ ทั้งระดับปฏิบัติการ นักวิจัยและระดับบริหาร การสร้างองค์ความรู้และแบบจำลอง เพื่อการปรับเปลี่ยนระบบบริการสู่ระบบดิจิทัล และวางแผนการบริการร่วมกับระบบสารสนเทศสุขภาพของชาติ อบรมเรื่องเวชศาสตร์สนเทศ เพื่อให้กำลังพลเกิดความเข้าใจประโยชน์ และข้อจำกัดของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ขั้นตอนการปฏิบัติด้านการแพทย์ทั้ง 9 ข้อ ถ้าสามารถทำได้ครบวงจร จะทำให้การพัฒนาด้านการแพทย์ดิจิทัล เป็นไปอย่างสมบูรณ์อย่างแท้จริง ภายใต้การนำและวิสัยทัศน์ของผู้นำของกองทัพต่อไป ซึ่งเมื่อกองทัพบกมีการพัฒนาด้านการเตรียมและแผนการใช้กำลังของประเทศดีแล้ว การก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เป็นสิ่งที่กองทัพหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่ต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของอาเซียนในทุกมิติ
โครงการศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน จากสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งภัยคุกคามรูปแบบดั้งเดิม และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ กองทัพบกในฐานะที่เป็นองค์กรด้านความมั่นคง จึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานความมั่นคงด้านต่างๆ หลังจากก่อตั้งประชาคมอาเซียน กองทัพบกเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ในการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกระทรวงกลาโหม ในประเด็นการสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง โดยเน้นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพมิตรประเทศให้มีความแน่นแฟ้น กอบกับกองทัพบกได้กำหนดพันธกิจเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารกับมิตรประเทศ ซึ่งจากเหตุผลดังกล่าวทำให้กองทัพบกจำเป็นต้องแสดงบทบาทนำต่ออาเซียนในการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง โดยในปัจจุบันกองทัพบกมีการฝึกร่วมผสมในระดับทวิภาคีกับประเทศสมาชิกอาเซียน แต่ยังไม่ครอบคลุมทุกประเทศ ส่วนการฝึกระดับพหุภาคีมีเพียงการฝึกร่วมผสมคอบราโก ซึ่งการจัดตั้งศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียนจะทำให้เกิดการฝึกในระดับพหุภาคีอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและขีดความสามารถด้านความมั่นคงของประเทศสมาชิกอาเซียน อันจะส่งผลให้เกิดความร่วมมือ ความไว้เนื้อเชื่อใจ และการร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหาภัยคุกคามทุกรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาค โดยมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ กองทัพบกผลักดันให้กระทรวงกลาโหม เสนอจัดตั้งศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน ผ่านกลไกประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน เพื่อกำหนดแนวทางการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือ ปรับปรุงโครงสร้างให้มีหน่วยงานรองรับการจัดตั้งศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน และปรับปรุงพัฒนาด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ งบประมาณ เช่น การพัฒนาการฝึกร่วมผสมในระดับพหุภาคี การปรับปรุงการศึกษาในหลักสูตรต่างๆของกองทัพบก การใช้ภาษาอังกฤษและภาษาของชาติในอาเซียนของกำลังพล รวมทั้งต้องมีการบริหารจัดการการฝึก ให้มีการหมุนเวียนหน่วยเข้ารับการฝึก และขยายการฝึกให้ครอบคลุมประเทศสมาชิกอาเซียน โดยใช้พื้นที่การฝึกของกองทัพบกและกองทัพภาค และกำหนดเรื่องการฝึกที่เป็นภัยคุกคามร่วมกัน เช่น การก่อการร้าย การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติ การรักษาสันติภาพ โดยโครงการศูนย์ฝึกทางทหารอาเซียน จะเป็นกลไกสำคัญอีกกลไกหนึ่ง ที่จะทำให้กองทัพบกมีบทบาทนำในอาเซียน และเกิดความร่วมมือทางทหารกับมิตรประเทศเพิ่มมากขึ้น
จากการนำเสนอโครงการทั้ง 4 โครงการนี้ จะตอบสนองต่อการพัฒนากองทัพบกในด้านโครงสร้างการจัดหน่วย ความพร้อมรบ ความทันสมัย และความต่อเนื่องในการรบ นำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ของกองทัพบกที่กำหนดไว้ว่า เป็นกองทัพบกที่มีศักยภาพ ทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาค ซึ่งแผนปฏิบัติการกองทัพบกระยะที่ 2 ที่ได้นำเสนอในวันนี้ เป็นผลงานที่เกิดจากความตั้งใจในการระดมความคิดของนักศึกษาวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 66 แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงคุณสมบัติของการเป็นนักยุทธศาสตร์ นักบริหารยุคใหม่ ถือเป็นผลผลิตที่มีคุณค่ายิ่ง และสะท้อนให้เห็นถึงการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ของวิทยาลัยการทัพบกอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ